สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับโลกนิทานอีกเช่นเคย เราขอนำนิทานนานาชาติจากประเทศแอฟริกา เรื่อง แรกสร้างโลก เป็นนิทานที่เกี่ยวกับการสร้างโลกการกำเนิดมนุษย์ การแบ่งแยกแผ่นดินนะคะ ว่ามีที่ไปที่มายังไง แต่ละพื้นที่ก็มีตำนานต่างกัน แม้กระทั่งของแอฟริกาเองนะคะ ต่างเผ่าก็เล่าต่างกัน วันนี้เราจะไปฟังของนักคอมเบลนะคะ ว่าเขาเล่าเรื่องเหล่านี้ว่าอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตั้งแต่เดิมในโลกนี้ไม่มีคนอยู่เลย คนไปอาศัยอยู่ในท้องฟ้ากันหมดนะคะ ไปอาศัยอยู่กับเทพอคองโก ต่างก็มีความผาสุกเป็นอยู่ดี แต่ว่าก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ชื่อมะโบโกโมะเนี่ย เป็นตัวยุ่งทำให้ใครต่อใครเดือดร้อนกันไปหมด แล้วก็เทพอคองโกเองเนี่ยก็ทนไม่ไหว จึงได้จับผู้หญิงคนนี้พร้อมกับลูกชายคนหนึ่งของเขา แล้วก็ลูกสาวคนหนึ่ง ใส่ตะกร้าหย่อนลงมายังพื้นโลก ในตะกร้านั้นก็จะมีมันสำปะหลัง ข้าวโพด กับอ้อยใส่มาด้วย ซึ่งครอบครัวของมะโบโกโมเนี่ยก็ได้มาหักร้างถางพงหญ้าปลูกพืชไร่นะคะ แล้วก็ได้ช่วยกันดูแลรักษาจนกระทั่งพืชผลออกงอกงาม อยู่มาวันนึงนะคะ แม่ของเขาก็ได้พูดกับลูกชายว่า นี่แน่ลูกเอ้ย ถ้าหากวันหนึ่งเราสามคนตายลงหมดแล้ว แล้วจะมีใครมาดูแลสวนให้เราล่ะ แล้วแม่จะให้พวกเราทำอย่างไรครับ ลูกชายจึงได้ถามแม่ เจ้าก็ต้องมีลูกสิ จะให้มีได้อย่างไรล่ะ ในเมื่อเรามากันแค่สามคนเท่านั้น แล้วลูกจะไปหาผู้หญิงที่ไหนมาเป็นเมียล่ะ ก็น้องสาวของเจ้าไง ลูกก็แต่งงานกับน้อง และจะได้มีลูกอยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่าแม่จะแนะนำอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าลูกชายก็ยังไม่กล้าที่จะตกลงด้วย จนแม่เซ้าซี้อย่างหนัก จึงได้ยินยอมทำตาม และน้องสาวก็ไม่ได้ขัดข้องนะคะ ในไม่ช้า น้องสาวก็ได้ตั้งท้อง วันหนึ่งหญิงสาวก็ได้พบตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวหนึ่งที่มองดูคล้ายๆคน แต่ต่างกันตรงที่เขามีขนทั่วร่างกาย ตอนแรกหญิงสาวก็กลัวมากนะคะ แต่เมื่อสัตว์ตัวนั้นพูดดีด้วยก็เลยหายกลัว แล้วก็เลยได้คบกันเป็นเพื่อนในเวลาต่อมา เมื่อสนิทสนมกันแล้ว หญิงนั้นก็เอามีดโกนเนี่ยมาโกนขนออกจนดูเหมือนคน เลยตั้งชื่อให้ว่าอีเบนคานะคะ ซึ่งแปลว่าผู้เริ่มต้น เมื่อคบกันไปกันมาอยู่สักพักนะคะ อีเบนคาเนี่ยก็ได้ทำให้หญิงสาวเนี่ยหลงไหลเคลิบเคลิ้มในตัวเขา แล้วก็สุดท้ายก็มีอะไรกัน ครั้งเมื่อออกลูกมาก็พบว่าอีเบนคาเนี่ยก็พากันเอาเล่ห์กลมารยาในโลกมาด้วย ลูกของเขาเมื่อเติบโตก็ได้เติบโตด้วยเวทมนต์แล้วก็คำสาปของอีเบนคา เด็กคนนั้นเองก็ใช้เวทมนต์คาถาทำให้สิ่งร้ายๆตลอดจนความทุกโศกเศร้าสร้อยบังเกิดแก่คนในโลก ต่อจากนั้นพี่น้องคู่นี้ก็ได้มีลูกคลอดออกมาอีกเยอะแยะมากมาย จนประชากรโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่การคลอดทุกๆคนไม่ได้มีแต่เรื่องที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลอดทุกครั้งสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายตลอดจนเล่ห์กลมารยาก็จะติดตัวกับเด็กมาเกิดด้วยตลอดนะคะ แล้วก็คงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน และชนเผ่านาคมเบซึ่งอยู่ในคองโกเนี่ย ก็ยังเล่าอีกว่าเทพอคองโกที่ถือได้เป็นพระผู้สร้างของพวกเขาก็ได้อยู่รวมกับมนุษย์นะคะ กับคน แต่คนก็ช่างทะเลาะกันเสียจริงๆนะคะ เกิดการทะเลาะกันใหญ่โตมโหฬาร เมื่อเทพเจ้าคองโกไม่รู้จะห้ามปรามยังไงก็เลยปล่อยให้ทะเลาะกันนะคะ ส่วนพระองค์ก็หนีไปซ่อนในป่า แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครเคยพบเห็นหน้าตาเทพเจ้าคองโกเลยนะคะ ว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ชาวนักคมเบลเขาก็ได้เล่าต่อนะคะว่าในท้องฟ้าเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอยู่สองตนนะคะ ค้ำอยู่ตนแรกชื่อลิบัญชาค้ำท้องฟ้าด้านทิศตะวันออกนะคะ ด้วยเสามหึมา และอีกคนนึงนะคะ ชื่อซองโก้ ซึ่งค้ำอยู่ทางด้านตะวันตก ถ้าเมื่อใดที่ลิบัญชากับซองโก้เหนื่อยขึ้นมา ท้องฟ้าก็จะพังคลืนลงไป คนในโลกก็จะกลายเป็นจิ้งจกไปทันที เรื่องราวความร้ายกาจของมนุษย์นั้นก็ได้มีอีกเผ่าเยานะคะ ได้เล่าว่าตอนเริ่มแรกเลยเนี่ย โลกก็ยังไม่มีคน มีแต่มุลุงคุกับบริวารและสัตว์ร้าย ซึ่งต่างก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข วันหนึ่งนะคะ กิ้งก่าก็ได้ไปพบคนเข้าให้สองคน อยู่ในแห กิ้งก่าไม่เคยเห็น ก็เลยอดแปลกใจไม่ได้ ต่อจากนั้นก็ส่งข่าวไปแจ้งมุลุงคุ เขาจึงได้บอกว่าคอยดูไปก่อน แล้วค่อยว่ากันเจ้าสัตว์สองตัวนี้จะทำอะไรบ้าง เจ้ากิ้งก่าก็ได้จับตาดูคนสองคนว่าจะทำอะไรนะคะ ก็ได้มองเห็นว่าคนคนหนึ่งนี่ได้ติดไฟ แล้วก็ได้ช่วยกันเนี่ยเอาไฟเผาเข้าไปยังพุ่มไม้ จนบรรดาสัตว์ป่าต้องแตกตื่นหนีกระเจิดกระเจิงเข้าป่า แถมซ้ำไม่หนำนะคะ คนสองคนนี้ก็ได้ทำข้าวของของมูลุงคูเนี่ยเสียหายหลายอย่าง จนสุดท้ายทำให้มูลุงคูเนี่ยทนอยู่บนโลกไม่ไหว จึงต้องหนีขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า แต่ว่ามูลุงคูปีนป่ายต้นไม้ไม่เป็น จึงเรียกแมงมุมมา แมงมุมก็มาชักใยทอขึ้นไปบนฟ้า ก็ได้มาเรียกมูลุงคุขึ้นไปนะคะ หลังจากนั้นมูลุงคุก็ขึ้นไปอยู่บนฟ้าแล้วก็ไม่ลงมาเพื่อหนีความชั่วร้าย ของคนนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีชนเผ่ามาโรเซ่ในซัมเบซีเหนือนะคะ ได้เล่าถึงความร้ายกาจของมนุษย์ว่าตอนแรกเทพนยัมบีเป็นผู้สร้าง ได้สร้างสิ่งทั้งหลายในโลก ได้แก่พวกสัตว์ ปลา นก ในตอนนั้นเทพนยัมบีประทับอยู่ในโลก พร้อมกับพระชายานะคะ ชื่อว่าเทวีนาซิเลเล แต่ครั้งบรรดาสิ่งต่างๆ ที่เทพนยัมบีเนี่ยสร้างขึ้นมาจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่แปลกอยู่ตัว แล้วก็จะไม่เหมือนใคร มีชื่อว่ากาโมนุ ซึ่งกาโมนุเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งคือเขาจะทำทุกอย่างเหมือนเทพนยัมบี ก็คือไม่ว่าเทพนยัมบีเนี่ยจะเข้าป่าไปตัดต้นไม้ โกโมนุเนี่ยก็จะเข้าป่าไปตัดต้นไม้ เทพนยัมบีตีเหล็ก กาโมนุก็จะตีเหล็ก ไปไปมามานะ เทพนยัมบีจึงนึกออกว่ากลัวกาโมนุนะคะ ไม่เพียงแต่กลัว แถมยังพิโรธโกรธกริ้วกาโมนุอีกด้วย ในเมื่อกาโมนุตีเหล็กทำใบหอก แล้วใช้หอกนั้นนะคะ พุ่งไปที่ตัวเลียงผาตัวผู้ตายในทันที นยัมบีเนี่ยก็จึงตรัสแก่โกโมนุว่า เจ้ากาโมนุ เจ้าน่ะมันเป็นมนุษย์ชั่วร้าย เจ้าทำอย่างนี้ชั่วช้ามาก สัตว์พวกนี้เป็นพี่น้องของเจ้าทั้งนั้น เจ้าฆ่าพวกเขาได้อย่างไร อย่างนั้นแล้วนะคะ เทพเจ้าก็ได้ขับกาโมนุออกไปอยู่ยังดินแดนอื่น แต่หลังจากนั้นไม่นาน กาโมนุก็กลับมาอีก เทพนยัมบีก็ทรงยอมให้อยู่ กาโมนุทำสวนไป แต่ก็ได้มีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ก็คือในตอนกลางคืน ควายทั้งฝูงนะคะ พากันเข้าไปย่ำสวนของกาโมนุ กาโมนุเลยใช้หอกแทงควายตายนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ได้ฆ่าตัวอีแลน ซึ่งตัวอีแลนนี้ก็จะมีลักษณะใหญ่คล้ายแพะ สูงราวหกฟุต มีในแอฟริกา อีกไม่นานหมาของโกโมนุก็ตาย หม้อก็แตก ในที่สุดคนที่มาตายต่อก็คือลูกของเขา กาโมนุจึงได้ไปทูลฟ้องต่อเทพนยัมบี เมื่อเข้าไปหาเทพนยัมบี เขาก็ได้เห็นทั้งสุนัขของเขา หม้อแล้วก็ตลอดจนลูกของเขาอยู่กับเทพนยัมบีนั่นเอง กาโมนุจึงพูดกับเทพนยัมบีว่า ขอยาให้ข้าพระองค์บ้างเถอะพะยะค่ะ ข้าพระองค์จะรักษาสิ่งที่เป็นสมบัติของข้าไว้ได้ เทพนยัมบีก็ได้ปฏิเสธไม่ยอมให้นะ ต่อจากนั้นก็ได้ปรึกษาหารือกันว่า เราจะทำอย่างไรกัน ในเมื่อโกโมนุรู้ทางจะมาหาเราหมดแล้ว เทพนยัมบีพยายามหาหนทางอยู่ตั้งหลายอย่าง ที่จะปลีกตัวออกมาให้พ้นกาโมนุ แม้กระทั่งอพยพโยกย้ายตัวเองกับบริวารเนี่ยไปอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง ต้องข้ามแม่น้ำไป กาโมนุเองก็ยังตัดไม้มาทำแพข้ามไปที่เกาะได้ เทพนยัมบีจึงทรงโปรดให้สร้างภูเขาให้สูงใหญ่เพื่อที่จะได้ไปทับบนยอดเขา แต่ก็ไม่วายนะคะ กาโมนุก็ยังตามไปเฝ้าจนได้ ในระหว่างนั้นมนุษย์ก็เกิดขึ้นมากมายแพร่ไปทั่วโลก ในที่สุดเทพนยัมบีก็ทรงส่งนกไปเที่ยวหา ให้เทพลิโตมาสร้างเมือง นกหาอย่างไรก็หาไม่ได้ เทพนยัมบีก็เลยให้โหรมาทำนายนะคะ โหรก็เลยพูดว่า ชีวิตของพระองค์เห็นจะต้องพึ่งแมงมุมเสียแล้วพะยะค่ะ ด้วยเหตุนั้นเทพนยัมบีก็ส่งแมงมุมให้ไปหา และแมงมุมก็ได้ไปหาคนที่เทพนยัมบีให้หากับบริวารอยู่บนท้องฟ้า แมงมุมชักใยทอจากโลกขึ้นไปสู่ท้องฟ้า เทพนยัมบีก็ทรงไต่ตามขึ้นไปในใยแมงมุมนั้น ต่อจากนั้นโหรก็ได้ควักลูกตาของแมงมุมออกนะคะ เพราะว่าแมงมุมจะได้ไม่มองเห็นทางไปสู่สวรรค์ และเทพนยัมบีก็ทรงโปรดให้ทำตามนั้น ครั้งเมื่อเทพนยัมบีหายไปในท้องฟ้าแล้ว กาโมโนะเนี่ยก็ได้รวบรวมสมัครพรรคพวกนะคะ ชวนกันสร้างหอคอย เพื่อไปเฝ้าเทพนยัมบีนะคะ โดยการตัดต้นไม้เอาท่อนซุงแต่ละท่อนเนี่ยมาซ้อนกันขึ้นไปสูงๆ จวนจะถึงท้องฟ้าอยู่แล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าท่อนซุงท่อนนั้นก็ได้ตกคลื่นลงมา เพราะว่าแบกรับน้ำหนักไม่ไหว ทำให้กาโมโนะเนี่ยหมดหวังที่จะขึ้นไปเฝ้าเทพนยัมบีได้ที่ท้องฟ้า หลังจากนั้นเป็นต้นมาเมื่อเขาขึ้นไปไม่ได้ ในทุกๆเช้านะคะ พอแสงอาทิตย์ขึ้น กาโมโนะก็ได้แสดงความยินดีต้อนรับแสงอาทิตย์ พลางประกาศว่านี่ไงราชาของเรา ราชาของเรามาแล้ว ส่วนคนอื่นๆก็จะพากันโห่ร้องแล้วก็ปรบมือ ครั้นเมื่อเวลาที่พระจันทร์ขึ้น ทุกคนก็จะทำเช่นเดียวกัน เพราะถือว่าเป็นเทวีนาซิเลเล ก็คือพระชายาของเทพนยัมบี ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะ การสร้างโลกว่ามนุษย์เนี่ยเกิดมาได้ยังไง แล้วก็เพราะเหตุใดมนุษย์กับเทพเจ้าถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ เท่าที่ฟังจากนิทานก็เหมือนว่ามนุษย์เนี่ยจะมีสิ่งที่ชั่วร้ายหรือว่ามุมมืดเยอะเกินไปนะคะทำให้เทพเจ้าอยู่ด้วยไม่ได้ แต่ละท่านมีความคิดเห็นยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็ในการตีความเองเลยนะคะสำหรับวันนี้โลกนิทานขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ